อย่าเพิ่งตาม ทำแผลก่อน พวกมันได้กลิ่นเลือดยิ่งคลั่ง
ขอบคุณสหายลู่ที่มาช่วย
ข้าผ่านมาแล้วได้ยินเสียงสู้กันก็เลยมาดู นึกไม่ถึงเลย
หมู่บ้านแห่งนี้ลับตาหายาก ท่านมาที่นี่ได้ยังไงกัน
ไม่ขอปิดบังนะ สามปีก่อนข้านัดดวลกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อจินโยเต้าฝ่ามือฟ้าดินสมปรารถนาสำนักคุนหลุนที่ทะเลสาบปาฮวงหุ่นหยวนแต่ข้ารออยู่ที่นี่หนึ่งเดือนก็ไม่เห็นเข้ามา เข้าไปหาที่สำนักถึงได้รู้ว่าไม่มีข่าวของเขามาหนึ่งเดือนแล้ว จากนั้นข้าก็สืบหาเข้ามาตลอด
หรือว่าวันนั้นที่เรือนนารีเพื่อนเก่าที่ท่านนึกถึง คือจินโหย่วเต้า
วันที่นัดประลองยุทธคือวันนี้เมื่อสามปีที่แล้ว จากนั้นวันนี้ของทุกปีข้าจะมารอเขาแถวนี้ ข้าเชื่อว่า เขาไม่ใช่คนผิดนัดแน่
ประลองยุทธ
ฝ่ามือฟ้าดินสมปรารถนาเลื่องชื่อมานาน คนดีผีคุ้มครอง
แต่เดิมตอนที่เข้ามาที่นี่ใกล้ๆนี้เป็นหน้าผาแต่วันนี้พบว่าหน้าผาเดิมมีถนนเส้นหนึ่งโผล่มา ข้ารู้สึกแปลกใจก็เลยเข้ามา และพบหมู่บ้านนี้
ถนนที่โผล่ขึ้นมาเหรอ
อืม
คงไม่ใช่ถนนที่โผล่ขึ้นมาเอง เกรงว่าหมู่บ้านนี้มีเส้นทางที่ใช้ติดต่อภายนอกอยู่แล้ว ไม่ใช่ที่ลับตาอะไร บนตัวพวกเขามีต้นหวายไร้แก่น หรือว่า เกี่ยวข้องกับหนานอิน
นานอิน เผ่าประหลาดที่ล่มสลายน่ะเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้เกรงว่าจะแย่กว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลียนฮวาถูกพาไปไหน แม้แต่กระบี่ก็ถือไม่ไหว ถ้าเกิดเรื่องไม่มีทางต้านไหวแน่
ข้าไม่ยอมให้เกิดเรื่องแน่
จู่ๆทำไมถึงห่วงใยเขาขึ้นมาล่ะ
ยังไงเขาก็ตายไม่ได้ พวกเราเคลื่อนไหวกันขนาดนี้ แต่ไม่เท่ากับชาวบ้าน กลับไม่มีใครมีทีท่าอะไรเลย
หรือว่าชาวบ้านพวกนี้ซ่อนตัวจากคนประหลาดพวกนี้
เอ๊ะหนูน้อย ข้าขอถามหน่อย
เอ้ยฟ้ามืดแล้วบอกแล้วอย่าวิ่งไปทั่ว
เฮ้ย มีหน้าล่ะ ฟ้ามืดแล้วก็ไม่ออกจากบ้าน เพราะหลบคนพวกนี้ คนพวกนี้เป็นยอดฝีมือที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่นึกว่าจะอยู่ที่นี่
จินโยเต้าจู่ๆก็หายตัวไปด้วย แถมเคยนัดกับเจ้าแถวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านนี้นะ
ในโรงเตี๊ยมนั่นมีแต่ร่องรอยการต่อสู้ของยอดฝีมือ ต้องเป็นผู้ที่มีสติถึงจะหลงเหลือกระบวนท่าไว้ได้ แต่เห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้คนพวกนั้นเสียสติแล้ว หรือว่า พวกเขาถูกดึงดูดให้มาที่นี่ แล้วถูกพิษหรือติดโรคอะไรเข้าจึงอยู่ในสภาพนี้
ถ้าเป็นแบบนี้จริงหรือว่าสหายจินก็ด้วยเช่นกัน
แย่แล้ว ดูท่าเหลียนฮวาก็
ในเมื่อคนที่สู้ในโรงเตี๊ยมยังปกติ ก็น่าจะเกิดเรื่องขึ้น
พวกที่สู้กับเจ้าก่อนหน้านี้เหมือนกับในโรงเตี๊ยมเลยใช่ไหม
ไปดูกันอีกทีเผื่อจะเจอเบาะแส